สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะพบกับครูปูอีกแล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนพับน้องแมวน้อยค่ะ แล้วเมื่อเราพับเสร็จนะคะ เราก็จะเฉลยใบงานของเดือนกุมภาพันธ์กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์หรือว่าพับน้องแมวน้อยกันค่ะ สิ่งแรกก็จะเป็นกระดาษสีชนิดบางนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีกระดาษสีก็ใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ หรือเป็นกระดาษสีขาวชนิดบางก็ได้ค่ะ ดินสอ ดินสอสี กรรไกร ไม้บรรทัดนะคะ ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้พับน้องแมวน้อยค่ะ เรามาดูวิธีทำน้องแมวน้อย หรือว่าการพับน้องแมวน้อยกันนะคะ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ก็คือกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร ยาว ยี่สิบ เซนติเมตร นั่นเองค่ะ แล้วพับครึ่งตามภาพเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็พับมุมด้านล่างขึ้นซ้อนกันทั้งสองแผ่นค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ พับมุมกระดาษด้านบนทั้งสองด้านเลยค่ะ พับลงมาตามรอยประนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เราก็พลิกด้านหน้าของกระดาษขึ้นนะคะ จะได้โครงหน้าของน้องแมวค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใช้ดินสอสีวาดหน้าตาของน้องแมวนะคะ แล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ ว่านักเรียนจะวาดหน้าตาน้องแมวน้อยเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูคลิปวิดีโอที่ครูพับน้องแมวน้อยกันนะคะ เราไปดูกันค่ะ
วันนี้ครูจะมาพานักเรียนทำน้องแมวน้อยนะคะ หรือว่าการพับน้องแมวน้อยนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะ เราจะใช้กระดาษชนิดบางนะคะ จะเป็นกระดาษสีก็ได้ หรือว่าจะเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ และในส่วนของกระดาษเราจะต้องใช้ขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบเซนติเมตรนะคะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดวัดเลยค่ะ วัดกระดาษนะคะ ก็คือขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบเซนติเมตรค่ะ เมื่อเราวัดแล้วนะคะ เราก็ทำการตัดกระดาษนะคะ ตัดกระดาษ ให้ได้ขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบเซนติเมตร ก็เท่ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ในส่วนของการทำน้องแมวนะคะ หรือว่าการพับน้องแมวนี้จะใช้กระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เราก็ตัดกระดาษเลยนะคะอ่าสมมุติว่าครูตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เมื่อได้กระดาษแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำการพับกระดาษนะคะ ให้เป็นรูปแมวน้อยนะคะ โดยการพับเป็นสามเหลี่ยมนะคะ มองเห็นชัดไหมคะ พับลงมานะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ใช้มือรีดให้เรียบนะคะ กรีดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อจะให้ได้ง่ายขึ้น นักเรียนพับสามเหลี่ยมด้านนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำให้เป็นรอยนิดนึงค่ะ ไม่ต้องรีดมากนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนพับจากด้านมุมด้านนี้นะคะ พับขึ้นไปค่ะ ไม่ต้องสูงมากเท่าไหร่นะคะ ประมาณ หนึ่งนิ้วก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะพับจากทางด้านขวามือก่อนค่ะ แล้วจะมีรอยตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คือรอยด้านนี้เราจะพับมุมนะคะ มุมกระดาษด้านบนทั้งสองด้านเลยนะคะ ก็คือพับให้มาขอบตรงนี้นะคะ ให้มาจรดตรงมุมตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้นะ เห็นชัดไหมคะ มุมตรงนี้นะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งก็จะมาจรดมุมตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือรีดแบบนี้นะคะ ทำทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งสองมุมนะคะ ใช้มือรีดเหมือนกันนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับด้าน ก็จะได้รูปหน้าแมวนะคะ แล้วเราก็ตกแต่งนะคะ โดยการวาดตาวาดหน้าของน้องแมวนะคะ โดยใช้ดินสอนั่นเองนะคะ โดยใช้ดินสอในการวาดนะคะ สมมุติว่าครูนั้นได้วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะว่านักเรียนจะวาดน้องแมวน้อยรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะคะ แล้วถ้าใครจะระบายสีก็สามารถระบายสีตกแต่งให้สวยงามได้นะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ในส่วนของน้องแมวน้อยนะคะ อันนี้ ใครจะตกแต่งอย่างไรก็ได้นะคะ เมื่อตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นอันว่า ได้น้องแมวน้อยมานะคะ ได้แมวน้อยมาหนึ่ง หน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ พับน้องแมวน้อยค่ะ
เราพับน้องแมวน้อยเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาเฉลยใบงานของเดือนกุมภาพันธ์กันค่ะ ใบงานของเดือนกุมภาพันธ์นักเรียนนำขึ้นมาเลยค่ะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ความสัมพันธ์ระหว่างอุปกรณ์กับการใช้งานให้ถูกต้องนะคะ ก็จะมีในส่วนของ ขีดเขียนร่างแบบ ตัดกระดาษ วัดขนาด ยึดติดวัสดุนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันค่ะ กาว กรรไกร ไม้บรรทัด แล้วก็ดินสอค่ะ นี่จะเป็นในส่วนของ อุปกรณ์กับการใช้งานนะคะ เรามาโยงเส้นกันค่ะ นักเรียนโยงเส้นจับคู่ความสัมพันธ์ระหว่างอุปกรณ์กับการใช้งานให้ถูกต้องนะคะ เรามาดู ขีดเขียนร่างแบบ เราจะโยงเส้นไปหา ดินสอค่ะ ตัดกระดาษก็คือกรรไกรนั่นเองค่ะ วัดขนาด ใช้กับไม้บรรทัด ยึดติดวัสดุก็คือ กาวนั่นเองค่ะ นักเรียนเวลาที่นักเรียนโยงเส้นให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดทาบนะคะ เส้นจะได้ตรงค่ะ ใบงานต่อมาเลยค่ะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าภาพที่เป็นของเล่น และเครื่องหมายกากบาทหน้าภาพที่เป็นของใช้นะคะ ภาพแรกคืออะไรเอ่ยนะคะ ก็จะเป็นชุดหรือเสื้อผ้าของของเล่น ในส่วนของตุ๊กตากระดาษนั่นเองค่ะ เป็นของเล่นนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะมีภาพของจรวด เรือ นกนะคะ ก็คือการพับทั้งนั้นเลยนะคะ ภาพนี้ก็เป็นของเล่นเหมือนกันค่ะ ส่วนแปรงสีฟันเป็นของใช้นะคะ กากบาทเลยค่ะ กรรไกรก็เป็นของใช้ค่ะ ในส่วนของต่อมาเป็นว่าวกระดาษนะคะ ใช้กระดาษในการพับนะคะ ข้อนี้เป็นของเล่นค่ะ ต่อมาค่ะ สีนะคะ ภาพนี้จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แต่เป็นภาพของดินสอสีนั่นเองค่ะ เป็นของใช้ค่ะ กากบาทเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ดินสอนะคะ ดินสอก็เป็นของใช้ค่ะ กากบาทเลยค่ะ ต่อมาจรวดกระดาษเป็นของเล่นนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของนักเรียนแยกให้ถูกว่า สิ่งไหนคือของเล่นและสิ่งไหนคือของใช้ค่ะ ต่อมานะคะ นักเรียนนำหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้าที่ ห้าสิบสี่ ค่ะ หน้า ห้าสิบสี่ ข้อที่สาม นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่าง หน้าข้อความที่เป็นประโยชน์ของงานประดิษฐ์ และเขียนเครื่องหมายกากบาทลงในช่องว่าง หน้าข้อความที่ไม่ใช่ประโยชน์ของงานประดิษฐ์ค่ะ เรามาดูกันนะคะ สามจุดหนึ่ง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ข้อนี้ เป็นประโยชน์นะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว ถูกต้องค่ะ มีของเล่นของใช้และของประดับตกแต่งไว้ใช้งาน ข้อนี้ก็ถูกต้องค่ะ ส่งเสริมให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ข้อนี้ก็ถูกต้องนะคะ เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ ข้อนี้ผิดค่ะ เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเมื่อความคิดเห็นไม่ตรงกัน ข้อนี้ ผิดนะคะ เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ข้อนี้ถูกต้องค่ะ ฝึกความอดทนในการทำงาน ข้อนี้ก็ถูกต้องค่ะ สิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย ข้อนี้ ผิดนั่นเองค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าที่ ห้าสิบห้า ค่ะ ข้อที่สี่ นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมต่อไปนี้ สี่จุดหนึ่ง นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพ ให้สัมพันธ์กับคำอธิบาย จากนั้นเขียนเรียงลำดับขั้นตอนการพับกระดาษเป็นจรวดลงในช่องว่างนะคะ เรามาดูกันนะคะ ขั้นตอนจะอยู่ด้านล่างนั่นเองค่ะ ก็จะโยงเส้นจากขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือคอควายโยงไปหาภาพที่ สาม ค่ะ แล้วขั้นตอนที่หนึ่งคือ คอควายค่ะ นักเรียนเติมพยัญชนะลงไปนะคะ ก็คือคอควายค่ะ แล้วนักเรียนโยงเส้นเลยนะคะ ต่อมา ขั้นตอนที่สองก็จะโยงจาก งองูนะคะ ไปหาภาพที่ห้าค่ะ กำหนดแนวพับแล้วพับปลายแหลมเข้าตามลูกศรชี้ค่ะ ขั้นตอนที่สองคืององูค่ะ ต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็โยงเส้นจาก ขอไข่ไปหาภาพที่หกนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สามเติมตัวอักษรคือขอไข่ค่ะ ต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เราก็โยงเส้น ไป คือ กอไก่โยงมาหาภาพที่สี่ค่ะ พับครึ่งเข้าหากันค่ะ ก็คือเติมกอไก่ค่ะ ต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ เราก็โยงเส้นจากชอชิงไปหาภาพแรกค่ะ กำหนดแนวพับแล้วพับปีกลงตามแนวเส้นประไปทางลูกศรชี้ ขั้นตอนที่ห้าเติมตัวอักษรคือชอชิงค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่หกนะคะ จอจานนะคะ ใช้ ดินสอสีตกแต่งจรวดกระดาษให้สวยงามนะคะ โยงจอจานไปหาภาพที่สองค่ะ และขั้นตอนที่หกก็คือ จอจานนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือหน้าที่ ห้าสิบหก ค่ะ ข้อ สี่จุดสอง นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการพับตัวหนอนจากกระดาษ โดยเขียนตัวเลข หนึ่งถึงแปด ลงในช่องว่างตามขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนมาดูรูปภาพกันก่อนนะคะ ก็จะมีรูปภาพทั้งหมด แปด รูปภาพนะคะ นักเรียนดูสิคะว่าภาพใดคือขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือภาพที่ เจ็ด นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพที่ เท่าไหร่เป็นขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือภาพที่สามค่ะ ต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่สามก็คือภาพที่ หกค่ะ ขั้นตอนที่สี่คือภาพที่ สองค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ ขั้นตอนที่ห้าก็คือภาพที่ สี่ค่ะ ขั้นตอนที่หกคือภาพที่ แปด และขั้นตอนที่เจ็ดคือภาพที่ ห้า และสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่แปดนะคะ อยู่ในรูปภาพที่หนึ่งนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ขั้นตอนการพับตัวหนอนนะคะ โดยการเรียงลำดับ ขั้นตอนนะคะ จากภาพเลยค่ะ แล้วเขียนตัวเลขลงไปนะคะ วันนี้ครูปูก็ได้สอนนักเรียน พับน้องแมวน้อยนะคะ และ เฉลยใบงานของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แต่ว่ายังเฉลยไม่ครบนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาพับเรือแล้วก็เฉลยใบงานกันต่อนะคะ ส่วนวันนี้ครูปูต้องไปแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ